ฮัลโหลสวัฮัลโหลสวัสดีทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับเกมไหมครับ นะ กับนะ วันนี้จะมาดูการอัปเดตของเวอร์ชันศูนย์จุดสองจุดศูนย์บิวสาม เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆแต่ละวิวแต่ละวิวโอ้โหเหนื่อยแน่ๆอย่างแรกก็คือขวดผสมอยากผสมได้นะ อ่ะต่อไปก็ก็เป็น เอ่อ อะไรมันชื่ออะไรนะ เอ่ออาเวล นะถัง ก็น้ำแข็งแบบใหม่ก็จะเป็น น้ำแข็งที่มันคล้ำคล้ำเสีย อันนี้จะเป็นอะไรนะ Nether Quartz ใช่ แล้วก็อย่างที่เห็น อันนี้เป็นแมวที่ tame ไว้ tame ง่ายมากเลย ลายสวยๆ อันนี้แมวที่ยังไม่ tame นี่ก็ยังวิ่งอยู่เลยเนี่ยเนี่ยก็ไอ้ก็ไอ้ ไอ้ละโกเล็บมี เด็กมากเลย ไก่นี่ไม่ต้องพูดหรอก ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจาก คุณจะเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่ชอบแมวตรงนี้แหละ เนี่ยมันโหดร้าย เอ๊ะแล้วมันโหดร้าย เนี่ยมันโหดร้าย แมวก็ช่างมันโหดร้ายฆ่าไก่ หน่อย มาดูกันสิว่าไก่ ฆ่าไก่ไปก่อนนะคะสงสาร แล้วก็หมาดูสิมันหนีกันไหม ถ้าไม่หนีกันก็แย่จัง โอ้เนี่ย อุ้ยเอาอีกแล้ว ไอ้ creeper เขาไม่ต้องพูดถึงหรอก แต่ให้เห็นน้องฟ้ามันก็แปลกๆนะ เปิด monster ก่อน ไม่ต้องไอ้นี่มาก เนี่ยแมวมันชอบวิ่งอย่างนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร วางดักหน้า มันวิ่งใหญ่เลยนะดู แมวมันชอบวิ่งหนีนะก็เซ็งมันตรงเนี้ย จะแหลกเพราะแมวแล้วนี่ creeper มันกลัวแมวนะเอาง่ายๆก็คงจะรู้กันดี ต่อไปของศูนย์จุด ศูนย์จุด สองจุดศูนย์รู้ซ้ำ มันก็แหลกจังเลยเนี่ย นะก็คงจะมีเรือเรือหลายสี เออ ประตูนรกอืมเข้าไปได้นะเดี๋ยวเอาไปเข้าทีหลัง ให้ดูภายนอกก่อนที่เตรียมไว้ก็ ก็จะเห็นปุ่มกดเปลี่ยนไปตรง ลาวาก็จะได้ยินเสียงลาวาด้วยนะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ เราได้ยินเสียงน้ำแทนซะงั้น ไปทำฟังเสียงน้ำก่อนแล้วกัน ได้ยินเมื่อกี้ไหมนั่นแหละเสียงน้ำ ต่อไปก็คงจะเป็นเสียงลาวา เสียงลาวาฟังยากนะ เนี่ยมันได้ยินแต่เสียงน้ำ เออได้ยินแล้ว มัน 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 มันก็จะมีประตูนรกแบบนี้นะ แล้วมันก็ทำอะไรได้อะ อันนี้ก็จะเป็นนี่มือกระโดดแทนตรงเนี้ย นะ อันนี้เป็นทำอะไรรู้ไหม ดูจากกูให้ดีนะ อาจ๊ะ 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 แล้วก็วิ่ง วิธีวิ่งก็แบบนี้สองครั้งพร้อมกัน มันต้องกดเร็วๆอะเซ็ง พอนะทำสิ มันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมแบบนี้มันจะมีสะเก็ดใช่ไหมนี่แบบนี้จะมีสะเก็ดออกมาก็คือ เราวิ่งเร็วนั่นเอง ขนาดถอยหลังมันยังเร็ว มันแหลกมาก แล้วก็ภายในก็จะเป็นนี่ มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ มันเนี่ยน้ำแข็งเปลี่ยนไปเนี่ย เสียงคล้ำๆแล้วก็นี่เปลี่ยนไปเยอะเลย ดูมีถังด้วย ดูมีอะไรอีกมากมายมีหัว มีกระถางกระถางลืมเอามาโชว์ช่างเถอะ นะ ไปก็เป็นนี่ จะมีชุดเกราะแต่เสือกแต่เสือกใส่ไม่ได้ก็จะมีเบส มีตัวใหม่ก็เข้ามาก็เป็นแมวเบส แก๊ส แล้วก็ snowman แล้วก็อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะเยอะที่สุดแล้วล่ะ อืม ชอบมากเลย มีแอปเปิลทองด้วย แอปเปิลทอง enchant ก็มีนี่ยา protection ก็มี night vision ไว้กัน พอดีต้องกิน night vision ทุกทุกครั้ง เรามาดูแอปเปิลทองกันว่า เพิ่มอะไรบ้าง กูแดกไม่ได้ <laughs> นะ แดกได้แต่ยา มาตกแต่ง เข้าไปในประตูนรกกูก็จะแหลก อย่างที่เห็น เข้าไปที่มันค้าง ค้างนาน ค้างนานเชีย เดี๋ยวจะ แพ้แล้วกัน แพ้แล้วก็จะเออใช่มันจะ มันจะมีฝนตกด้วยแล้วก็จะมีเอ่อซอมบี้ที่เป็นเป็นวิลเลเจอร์แล้วก็มีซอมบี้ใส่เกราะอะไรใส่เกราะประมาณนี้มันจะมีเยอะเราก็จะไปดูกันเองนะอันนี้มาคร่าวๆงั้นจบคลิปแค่นี้บ๊ายบาย